เฮ้ยนะคุณที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนป่า
เฮ้ยเป็นป่าที่ไหนอะ
ที่ป่าที่นี่ครับ
เฮ้ยแม่ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลยเราต้องหาทางกลับบ้านกันแล้วนะ
โอ้ยลูก
อะไรอะ โอ้มันมีสัตว์ประหลาดเต็มเลยอะแถวเนี้ย
มาเด็กกันเถอะ
ไปหาทางกลับบ้านกันดีกว่า
มีไปใส่ยาคุณนี่นะ
เอ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับเราหาทางกลับบ้านกันดีกว่าแล้วคุณเจออะไรอะครับ เอ้ยมันมีส้มตรงนี้ด้วยเหรอ ไหนหรือว่าจะเป็นทางกลับบ้านเรานะทางเนี้ย เราเดินต่อไปเรื่อยๆดีกว่า นะคุณ แม่เห็นแอปเปิลอีกแล้วไปเราเก็บไปเป็นเสบียงของเราดีกว่าเผื่อเราหลงทางหลายวันเนาะ
โอ้
อะไรลูก
ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่นี่
อันนี้มันเป็นไฟฉายของแม่ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยนะคุณ แม่เจอ อะไรครับลูก
แมงโก้
แมงโก้ นะคุณเก็บสิครับ ถึงไหม ปืนอะไรครับ โอ้โห นะคุณต้องถือไว้ดีๆนะไปเราเดินไปดีกว่า อย่าเพิ่งเดินเร็วเดี๋ยวถ้ามีตัวอะไรออกมา ค่อยๆเดิน อุ้ยกระเป๋านะคุณ เราเอาของเก็บใส่กระเป๋าดีกว่าไหม
กระเป๋าอยู่ตรงนี้ทำไม
อุ้ยตรงนี้ก็มีปืนอีกกระบอกหนึ่งนะเนี่ย
มีชาเจือมา
ไม่มีลูก อ่ะ แม่ว่าเราต้องถือปืนเอาไว้นะถ้ามีตัวสัตว์ประหลาดอะไรออกมาเราจะได้ป้องกันตัวได้อ่ะนะคุณถือปืนเล็กเอาไว้แม่ถือปืนใหญ่ ไป
จะไปไหน
เราต้องหาทางกลับบ้านให้เจอนะเนี่ยไปเราหาทางกลับบ้านกันดีกว่าลูก เรากลับบ้านไปหาป๊าป๊ากันเถอะ นะคุณ เฮ้ย นั่นอะไรอะ
แม่คืออะไรครับ
แม่ว่ามันคือไข่อะไรสักอย่างแน่เลยนะคุณ
แม่ยังกลัวไปได้ไหมครับ
เดี๋ยวแม่ขอดูก่อนนะว่ามันคือไข่อะไร โอ้มันคือไข่อะไรเนี่ย นะคุณต้องถือเบาๆนะ อาจจะมีตัวอะไรอยู่ในนี้ก็ได้ อ่ะแล้วคุณถือไว้นะครับ แม่ช่วยถือปืน ปืนเก็บก่อน ถือไว้ดีๆนะ ไป แม่ว่าทางนี้มันเริ่มน่าจะใช่ทางกลับบ้านเราแล้วนะนะคุณว่าใช่ไหมทางเนี้ย
ใช่ครับ
ไป นะคุณครับนะคุณจำทางกลับบ้านของเราได้ไหมครับลูก มันอยู่ทางไหนอะลูก ทางนู้นเหรอเราต้องเดินตรงไปอีกใช่ไหม โทรศัพท์แม่ก็ไม่มีอะแม่จะโทรหาป๊าป๊าก็ไม่ได้อะ หาป๊าป๊าไม่ได้เลย
พูดชัดไปนะ
โทรศัพท์ลืมไว้ที่บ้านแน่เลยอะ อยู่ๆเราก็มาโผล่ที่นี่ นะคุณ ไดโนเสาร์ วิ่งหนีแล้ว นะคุณ เฮ้ยเขาตามมาแล้ว
แม่กลับบ้านกัน
เราต้องหาทางกลับบ้านก่อนแต่เขาทำไมเขาถึงตามเรามาล่ะ หรือว่าอันนี้จะเป็นไข่ไดโนเสาร์เขามาเอาไข่ไดโนเสาร์คืนหรือเปล่า เราคืนเขาไปดีไหมครับลูก
ไม่เอา
ไม่ได้นะลูกแล้วเฮ้ยเขาชี้แล้วคุณเขาชี้ที่ไข่ เราคืนเขาเถอะ มาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็ว เขาต้องมาทวงลูกเขาคืนแน่เลยลูกเหมือนนกอะถ้าเราไปเอาไข่เขามาเขาก็จะอยากเอาลูกเขาคืนไปนะเจ้าทีเล็ก ฉันเอามาคืนแล้วนะเธออย่าตามลูกฉันนะ เฮ้ย ขอโทษเขาด้วย ขอโทษนะที่เราเอาไข่เธอมา เราไม่ได้ตั้งใจ เห็นไหมพอเราเอาคืนเขาอะเขาก็ไม่ทำร้ายเรา เราไปพรากลูกจากอกแม่ไม่ได้นะ รู้ไหมครับอะไรที่ไม่ใช่ของเราเราต้องคืนเขาไปรู้ไหม รู้ไหมครับ
ลูกเขาอะ
ครับแล้วนะคุณกลัวเขาไหม
ว่าเขา
กลัวเขาใช่ไหมงั้นนะคุณลองขอจับมือเขาได้ไหม
ไม่เอาอะ
เจ้าไดโนเสาร์เจ้ารู้ทางกลับบ้านของข้าไหม
รู้สิ
เจ้าพาข้ากลับบ้านหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ไปให้เขานำทางเราเถอะเราจะได้เจอทางกลับบ้านของเราสักทีไปเร็วเดินไป
น้องคุณจะไปแล้วอ่ะ
นี่ไงเราเดินตามเขากลับบ้านกัน
พี่ไดโนเสาร์โดนน้องคุณด้วย
ไป
พี่ไดโนเสาร์จะไปไหนคะ
กลับบ้านทางนี้แล้ว แสดงว่าเขารู้ทางกลับบ้านของเราแน่ๆ อืม
พี่ไดโนเสาร์รอรักคุณด้วย
โอ้ยพี่ไดโนเสาร์เขาใจดีมากเลยเขาพาเรามาเจอจักรยานของเราด้วยตรงนี้ ขอบคุณนะเจ้าไดโนเสาร์เราขอโทษนะที่เอาไข่ของเจ้ามา
ขอโทษครับ
ในโลกของเรามีไดโนเสาร์จริงๆด้วย bye bye พี่ก่อนเร็ว bye bye เรากลับบ้านกันเถอะ bye bye อึบเดี๋ยว
ไหวแล้วนะ
ขาขึ้น
พี่ได้ตอนนะ
ไปเรากลับบ้านกันเถอะลูก
พี่พิมพ์ออกมาสิ พี่พิมพ์ออก
แต่ถ้าออกไปแล้วอ่ะคืนไข่ให้ด้วยนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่ฟิล์มไปถอดเสื้อก่อนโอเคไหม
ลูกเขาอยู่ในนี้เลยนะ
โอเคไหม ให้เขาคิดก่อน
นะคุณ บาบาอุ้มหน่อยค่ะ
ได้